ถึงแม้ว่าท่านจะปลูกในที่ดอนแล้ว ปลูกที่ที่สูงแล้วนะครับ ตรงตัวอย่างที่ท่านเห็นนี้มันปลูกตรงชายเขาหรือตีนเขานะครับ เป็นที่ดอนพอสมควร แต่อย่าเพิ่งมั่นใจว่าต้นของท่านจะไม่เป็นโรครากเน่าโคนเน่า เนื่องจากน้ำท่วมขังนะครับ เพราะบางครั้งเวลาฝนตกมาต้นทุเรียนของเราหลุมของเราอยู่ต่ำกว่า เพราะฉะนั้นน้ำก็จะไหลมารวมกัน เมื่อเป็นลักษณะนี้เราจะต้องป้องกันไม่ให้น้ำเข้าหลุมนะครับ แล้วก็ต้องมีการระบายน้ำออกไปนะครับ วิธีการทำก็ไม่ยากครับ นะเราก็จะขุด ดินบริเวณด้านข้าง ให้เป็นร่อง ลึกแล้วก็โกยดินเข้ามาในลักษณะนี้นะครับ แล้วด้านข้าง เราก็ทำเป็นร่องระบายน้ำ นะครับ ในลักษณะนี้เวลาฝนตกมาน้ำก็จะไหลลงไปด้านข้างลักษณะนี้นะครับ ในตรงส่วนด้านบนก็เช่นเดียวกัน นะครับ เราจะขุดเป็นคันดินลักษณะนี้นะครับ ทุเรียนนั้นถ้าฝนตกแล้วน้ำท่วมขังคืนเดียวแค่นั้นเองครับ มันก็เกิดปัญหารากเน่าต้นตายได้เลย นะครับเพราะฉะนั้นการ ระบายน้ำเป็นสิ่งสำคัญนะครับในต้นทุเรียน นะครับ ถึงแม้ว่าจะปลูกในที่ดอนแล้วนะครับ ปลูกตีนเขาปลูกบนภูเขาแล้ว มันก็สามารถที่จะเกิด ปัญหารากเน่าโคนเน่าได้เช่นเดียวกันนะครับ